สวัสดีครับ ก็จะมาสอนวิธีการซื้อโค้ดใน Winner Shop นะครับ ว่าซื้อยังไง อันดับแรกก็เข้า Google ครับ พิมพ์คำว่า Winner Shop เข้าไปนะครับ เข้าหน้าแรกครับ Winner Shop Thailand จากนั้นให้เราล็อกอินนะครับ มุมขวาบนนะครับ ล็อกอิน ID เราไปนะครับ ID เข้าเกมครับ กดที่ล็อกอินเลยครับ จากนั้นครับให้เราดูตรงนี้ครับ ข้อมูลสำหรับผู้ติดต่อผู้ซื้อนะครับ ให้เราใส่แค่เบอร์โทรกับอีเมลแค่นั้นนะครับ เบอร์โทรนี่ผมใส่มั่วๆไป จากนั้นครับ เข้าไปที่ password ยืนยันการสั่งซื้อครับ กดเข้าไปครับ อันนี้ผมยืนยันเข้าไปแล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ยืนยันก็ยืนยันเข้าไปครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปสำคัญมากครับ ที่เติมเงินครับ <laughs> สำคัญจริงๆครับ ต้องมีเงินด้วยนะครับ ถึงจะซื้อได้ <laughs> ครับ มีหลายช่องทางด้วยกันครับ มีทั้งโอ้โหเยอะๆ แต่ผมมาแนะนำแค่บัตรเงินสดนะครับ บัตรเงินสด True Money นะครับ มาเติมกันเลย โอเคครับ เติมสำเร็จนะครับ 90 บาท มีใบที่2ครับ <laughs> โอเค นี่ก็ผ่านนะครับ 150 แล้วก็กด refresh ทีหนึ่งครับ โอเคครับ พอยมี 300 นะครับ จากนั้นให้เราเลื่อนลงมาครับ นิดนึง ตรงนี้ครับ item code ครับ คลิกเข้าไปครับ ครับ ก็มีหลายเกมให้เลือกนะครับ แต่เลื่อนลงมาสักนิดก็จะเห็นของ Xshot นะครับ ก็มีทั้งหมด 10 แพ็คนะครับ ก็มีราคาบอกไว้แล้วนะครับ พอยผมมีแค่ 300 อ่ะ ผมว่าจะเอาโค้ดนี้ <laughs> โค้ดที่ 8 นะครับ แพ็คที่ 8 เป็นแพ็คนี้ อาหารของสำหรับสัตว์เลี้ยง กดสั่งซื้อไปครับ ครับ มาถึงหน้านี้ก็ เลือกนะครับว่าจะเอากี่โค้ดดี เอาสัก1โค้ดพอครับ สั่งซื้อครับ ต่อไปครับ ครับ มาถึง password ยืนยันการสั่งซื้อนะครับ ให้เราใส่ password ที่เรายืนยันไว้ตรงนี้นะครับ ยืนยันไป แล้วก็กด ยืนยันการสั่งซื้อครับ ครับ ก็ได้โค้ดมาแล้วนะครับ จากนั้นให้เราไปที่ เข้าหน้าเว็บ Xshot นะครับ ที่ลงทะเบียนรับของครับ ใส่ ID กับ Password ลงไป จากนั้นเราก็ Copy รหัสโค้ดไปนะครับ กดรับของไป เอ้า ได้อะไรวะเนี่ย 10 วัน เอ้า อะไรวะ สั่ง เฮ้ย ไม่รู้เหมือนกัน ลองเข้าไปดูแล้วกันว่ามันได้อะไร นี่ครับ ทำไมได้2อันวะ รับไปดูครับ อ๋อ นี่ครับ ได้อย่างละ10ครั้ง จริงๆผมก็มีอยู่แล้วนะครับ 200 กว่าครั้ง แต่ผมอยากไอ้นี่ไง อยากทำให้ทุกคนดูว่า มันซื้อยังไง เลยลงทุนสัก300 ลงทุนให้พวกคุณได้ดูคลิปนะครับ <laughs> ก็ อย่าถือสาผมนะครับ คนที่รู้ว่าวิธีการซื้อมันเป็นยังไงครับ ก็ขอบคุณมากครับ ที่ดูจนจบนะครับ